ขอให้ท่านเข้าใจว่าประชาชนกับองค์กรระหว่างประเทศนั้น จับตาและส่วนหนึ่งก็ตัดสินไปแล้ว ว่าท่านบ๊วยที่สุดใน12ประเทศนะคะ ก็ท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ชี้แจง นะท่านก็ชี้แจงไป ก็มีคนอื่นๆก็ ไปแสดงความคิดเห็นซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นักวิชาการจะไปช่วยแสดงความคิดเห็นอย่าง หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเนี่ย ก็เราก็ ทราบตั้งแต่ทีแรกว่าท่านไม่เห็นด้วย กับนโยบายจำนำข้าว ถ้าถามอาจารย์ก็คือท่านสังกัด แนวความคิดทฤษฎีของเศรษฐกิจ การตลาด 100% คือเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเสรีนิยมใหม่ กลุ่มเสรีนิยมใหม่เนี่ยก็จะเป็นเศรษฐกิจการตลาด 100% จะไม่มีการบิดเบือนกลไกตลาดเน้น demand supply นะเน้น demand supply ทีนี้อนุสนธิเนื่องมาจาก เรื่องราว ของปปช.เขาก็ทำต่อเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาว่า นายแพทย์ อันนี้ใช้คำว่าพันตรีมีนายแพทย์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้พันตรีวีรวุฒิวัจนะพุกกะอดีตเลขานุการนายบุญทรงเตริยาภิรมย์เป็นผู้กุมความลับกระบวนการ จำนำข้าวคือเราไม่ได้ขัดข้องนะถ้าท่านจะไปไต่สวนแล้วรื้อเอาว่าใครนะคะ ว่าใครเนี่ยอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็มีการทุจริตเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหา เพื่อที่จะให้ วันนี้ที่พูดเนี่ยนะได้เข้าใจเราก็ขอ เปิดเผย ให้ประชาชนรู้จักนะ สำนักวิจัย TDRI ถ้ามีภาพมาเลยค่ะ TDRI นะคะ TDRI เนี่ยพี่น้องจะเห็น ชื่อซึ่งเราได้ยินอยู่เป็นประจำว่า TDRI เนี่ย เป็นหน่วยงานที่ทำการวิจัย สำคัญสำคัญมาเป็นลำดับ แล้ว TDRI เนี่ย มาจากไหน TDRI เนี่ยเป็นหน่วยงานวิจัย นะที่มาจาก การสนับสนุนของเอกชน นะคะ เป็นสถาบันวิจัยเชิงนโยบาย ที่ก่อตั้งขึ้นมาในปี 2527 เป็นรูปของมูลนิธินะคะอันนี้เป็นตั้งชื่อว่าสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยเป็นชื่อนะแต่จริงๆนะเป็นมูลนิธิเป็นองค์กรเอกชนพี่น้องฟังนะที่ไม่แสวงหากำไร แล้วก็ดำเนินงานวิจัยเชิงนโยบายเป็นมูลนิธิ แล้วก็เป็นองค์กรเอกชนขีดเส้นใต้สองอย่างนี้นะ ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ ฟังอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง TDRI เนี่ย ชื่อมันก็ชื่อสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศไทย แต่ไม่ใช่องค์กรของรัฐ เป็นมูลนิธิและเป็นองค์กรเอกชน นะไม่แสวงหากำไรเพราะไม่เช่นนั้นก็ต้องตั้งเป็นบริษัท เมื่อเป็นองค์กรเอกชนไม่หากำไรก็เลยตั้งเป็นมูลนิธิ เป้าหมายของเขาก็คือเขาบอกว่าต้องการผลิตงานวิจัย นะ แล้วก็สร้างขายงานการวิจัย แล้วก็เผยแพร่ผลงานวิจัย เผยแพร่ผลงานวิจัย ดังนั้นจะอธิบายพี่น้องว่า แล้ว TDRI เนี่ย นะ ดูประหนึ่งเป็นองค์กรที่ทรงอิทธิพลในประเทศไทยมาก นะดูประหนึ่งเป็นองค์กรที่ทรงอิทธิพลภาพที่ขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ นะในนี้ก็มีกรรมการก็ไหนๆภาพขึ้นแล้วก็จะได้รู้จัก คุณโคสิทธิ์ปั้นเปี่ยมรัตน์มาจากไหน เข้ามาจากแบงก์กรุงเทพค่ะ เป็นประธานสภาสถาบัน ก่อนหน้านี้คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในยุค สำคัญนั้นก็คือคุณอนันต์ปัญญารชุน คุณกอบการ อยู่โตชิบ้าไทยแลนด์ปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐมนตรี นะในรัฐบาลนี้คสช.ถัดไปดร.กอบศักดิ์ผู้ตระกูลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ก็ธนาคารกรุงเทพคุณโคสิทธิ์ก็ธนาคารกรุงเทพนะคะเอาต่อไปเลยค่ะดูมีภาพก็ทำความรู้จัก ว่านี่คือคณะกรรมการสภาสถาบันก็มีดร.เกษราอันนี้เป็นอาจารย์ที่จุฬา แล้วก็ อันนี้ก็ มิสเตอร์ไทสุเกะ นะคือหมายความว่ามีคนต่างประเทศได้ก็มันเป็นองค์กรเอกชนน่ะ ถัดไปก็หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล อันนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็ทำงานส่วนตัวละนะคะลาออกไปแล้วแล้วก็ทำงานส่วนตัว ถัดมาก็ดร.จิรายุอิสรางกูลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินดร.จุรี วิจิตรวาทการอันนี้อยู่นิด้า เป็นศูนย์สาธารณประโยชน์ประชาสังคมนิด้าถัดมาก็ดร.ณรงค์ชัยก็เป็นรัฐมนตรีอยู่นะคะ เดิมก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลยุคก่อนนู้น นะดร.ธวัชชัยยงกิติกุล ก็สมาคมธนาคารไทยเราจะเห็นว่า มีธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เยอะนะ ก็มีดร.บัณฑิตนิจถาวร อันนี้คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์หลักทรัพย์ภัทระอันนี้ก็เป็นทุนการเงิน นะดร.ปิยสวัสดิ์ก็ดูจะเป็น ไม่แน่ใจได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าแต่ก็มีบทบาทสำคัญทางพลังงาน นะดร.ปราณีอันนี้อยู่คณะเศรษฐศาสตร์มี ที่อาจารย์ เห็น แล้วก็ ให้เครดิตมากก็คือดร.ผาสุกพงษ์ไพจิตรนะคะ ที่เห็นอยู่จุฬา มาก็เป็นคุณมีชัยวีระไวยทยะนะคะ ดร.ยงยุทธ คนที่นี่ได้เป็นรัฐมนตรีเยอะนะ ก็เป็นรัฐมนตรีศึกษา นะคะดร.วีรพงษ์รามางกูลอาจารย์พูดผิดไม่ใช่รัฐมนตรีศึกษาเป็นประธานในการสรรหาสปช. ฝ่ายการศึกษา ดร.วีรพงษ์รามางกูล คุณสมภพอมาตยกุลดร.สมเกียรติตั้งกิจวณิชมีบทบาทสูงมากรอบที่แล้ว ที่เป็นตัวตั้งตัวตีศึกษาจนกระทั่ง ITV ต้องไป ถูกกลายไปเป็น ทุกวันนี้เป็น TPBS นี่คือผลงานของ TDRI โดยเฉพาะดร.สมเกียรติตั้งกิจวณิชทำงานชิ้นเอกก็ไม่รู้ว่าได้ประสบ อะไร ส่งผลให้ นะฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเรียกว่าดึงสื่อ ITV กลับไปแล้วรัฐบาลต้องจ่ายปีละ 2,000 ล้านเนี่ย ถัดมาดร.สนออุณากูลนะดร.สนออุณากูลมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยก็คือมูลนิธินี้แหละ ก็เป็นประธานของมูลนิธินะ ต่อไปก็มี ก็คงจะเหมือนเดิมคณะกรรมการบริหารก็ส่วนใหญ่เป็นคนเดียวกัน เป็นชุดเดียวกันนะคะ ผ่านไปเลย นะมาดูคณะผู้บริหาร มีดร.สมเกียรติ เป็นประธานสถาบันมีประธานสภา มีประธานมูลนิธิ กับประธานสถาบันนี่คนละชุดกันทีนี้คณะผู้บริหารมาเลยนะคะ มาเร็วๆเลยค่ะชุดนี้พูดเลยไปแล้ว ต่อไปถึงคณะผู้บริหารเลยค่ะคณะผู้บริหารเนี่ย ประธานสถาบันเนี่ย ก็คือดร.สมเกียรติคนสำคัญที่ดิฉันพูดถึงเมื่อกี้ดร.อัมมาสยามวาลาดร.ฉลองภพดร.นิพนธ์ดร.ยงยุทธดร.สมชัยนี่คือตัวละครสำคัญที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีดร.วรวรรณดร.วิสารดร.อดิตดร.วิโรจน์ ณ ระนองดร.เดือนเด่น แต่ที่สำคัญเนี่ยคือหน้าแรกเนี่ยคือดร.สมเกียรตินะดร.อัมมาดร.ฉลองภพดร.นิพนธ์พัวพงศกรดร.นิพนธ์เนี่ยทำเรื่องข้าว นะคะทำเรื่องข้าวเนี่ยเยอะที่ เอามาอ้างถึงนะฮะเอามาอ้างถึง ทีนี้ แล้วเขาได้รับทุนเนี่ยนะคะ ได้รับทุนเนี่ย จากกลุ่มองค์กรต่างๆเนี่ยมาก นะคะ ดิฉันจะพูด รายนามผู้บริจาคตั้งแต่ตอนแรกๆผู้สนับสนุนหลักนี่ในส่วนของกรมวิเทศสหการคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แล้วก็ยูเซด นะแล้วก็ซีด้า นะ อันนี้ก็เป็นสำนักของทฤษฎีการตลาดเสรีนิยมใหม่เต็มที่ แล้วผู้จ่ายเงินล่ะ ผู้บริจาคเงินสมทบนอกจากยูเซดนอกจาก ซีด้าแล้วก็กรมวิเทศแล้วก็มีกลุ่มบริษัทมิตซุยที่เมื่อกี้เราเห็นชื่อ บริษัทโตโยต้า นะคะลัคกี้เทค นะพวกนี้จ่ายมากกว่า5 ล้าน มิตซุยยูโนแคลเงินทุนหลักทรัพย์ GF แล้วก็มีปูนซีเมนต์ไทย มูลนิธิเพื่อการศึกษานี่ก็ของคุณมีชัยสหยูเนียน นะภายใต้การสนับสนุนของคุณอนันต์ปัญญารชุนแน่นอนเอสโซสแตนดาร์ดธนาคารเอเชียแพนด้าจิวเวอรี่ แพนด้าจิวเวอรี่ แพนด้าจิวเวอรี่ก็เป็น สีของคุณอนันต์ปัญญารชุนนะแพนด้าจิวเวอรี่ NTS Steel บ้านฉางกรุ๊ปเหมราชพัฒนาที่ดินสตาร์บล็อกกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่คุณอนันต์ ดึงมาช่วยทั้งนั้นเลย National Park คุณชาญบุรกุลชินวัตรก็มีนะชินวัตรกรุ๊ปก็บริจาคเขาไปตอนแรกสีไทยซุปเปอร์แวร์เงินทุนเอกธนกิจ นะคะกลุ่ม KPN แสงทองค้าข้าว เอาพูดง่ายๆว่า TDRI เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยในฐานะเป็นองค์กรเอกชนเป็นมูลนิธิ มิได้เป็นองค์กรรัฐแต่ประการใด แล้วก็มีคนให้เงินสนับสนุน เงินให้เงินสนับสนุนเนี่ยมันมีทั้งทุนนอกและทุนในประเทศ ส่วนทุนในประเทศเนี่ยเราก็ดูก็รู้นะก็จะเป็นกลุ่มเครือข่าย ของชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมจำนวนหนึ่ง รวมทั้งบริษัทต่างประเทศซึ่งแน่นอน ต้องสนับสนุน นะสำนักคิดเสรีนิยมใหม่หมด สำนักคิดเสรีนิยมใหม่หมดในอดีตนั้นเนี่ย งานเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นทฤษฎีการวางแผนโดยรัฐ ในยุคแรก ตอนที่เราทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่หนึ่งสหรัฐมาทำให้เราเลยทั้งหมดเลยนะ1 2 3เนี่ยอเมริกามาทำให้ตอนนั้นเนี่ยยังใช้ทฤษฎี แบบที่จะเรียกว่าแบบเคนก็ได้ก็คือการวางแผนเศรษฐกิจแบบมีการวางแผน